ไปข้างนอกเหรอฉันว่าน่าจะสะพานไม้แน่เลย
ไม่วิ่งแล้วนะฉันเหนื่อย ว่าไง
ที่ต้องการจะใช้เนี่ย ก็สามารถมา เอาได้ที่ห้องเรือนกระจก
ตายเถอะ มันต้องเป็น ลูกอมของเธอใช่ไหมน่ะ แต่ละที
ชื่อของมันจริงๆคืออะไรคะและเป็นพืชตระกูลอะไร
นี่ห้องมิดเหรอ
มันเอาเป็นว่ามันไม่ทันแต่ฉันมีข้อมูลน่ะที่ฉันเล่าให้นายฟังที่บ้านกันได้
พาไปได้หรือเปล่า
รู้สึกแปลกใจเรื่องที่ว่าทำไมนายถึงเรียกพวกเราว่าแมวส้มนะ
อ๋อฉันเรียกตามสัญลักษณ์อ่ะมัน
เรียกบ้านนายว่าอะไรนะ
ว่าไงนะพวก
บ้านนายเรียกว่าอะไร
งูเขียว
งูเขียว
สักพักฉันจะเรียกพวกนายว่าผัดเผ็ดงู
แต่ว่าวันนั้นนายไม่ได้เรียกอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เธอลืมไปเขียวลมควันเหรอพวก
ใช่
มันยาวไปอ่ะฉันเลยตัด
อันนี้ตรงนี้ดีกว่านะ
ไม่สักพักไม่เรียกพวกฉันว่ากาฟิลไปเลยละ
ไม่พวกนายคือแมวส้มส่วนข้างหลังก็กระรอก
แมวส้มก็กาฟิลนะ
ใช่ส่วน สีน้ำเงินนั่นก็คือ นกอ้วน
ส่วนนายก็คือผัดเผ็ดงู
แจ๋ว
ใช่ผัดเผ็ดงูอร่อยดีนะ
แจ๋วพวก
นั่งกินข้าวด้วยกันไหมล่ะ
ได้สิพวก
อเล็กเซีย
ขอบคุณครับศาสตราจารย์
โดโรธีเอาลูกอมออกมานับแล้วนะ
นายรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนฉันคนหนึ่งมีของอร่อยให้นายกินด้วยแหละ
โอ้เจ๋งชื่ออะไรอ่ะ
โดโรธีไว้อะ
ใช่เขาชอบเอาอาหารของอร่อยมาให้พวกเรากินอ่ะ เอาไป แต่ว่าฉันรู้สึกว่าวันนี้ทำไมบ้านเราเยอะจัง
หมายนกฮูกฉันเห็นอยู่บนประภาคารมันมี
ยูจีนไปไหนอะ ไปข้างนอกเหรอฉันว่าน่าจะสะพานไม้แน่เลย
ไม่วิ่งแล้วนะฉันเหนื่อย
ว่าแต่แจ็ค
ว่าไง
นายไม่อยากใช้หรอ
ไม่นะ
ฉันอยากได้
เอ้ยเห็นไหมโดโรธีเอาลูกอมให้นายนะหยิบมาสิ
ฉันว่านายเดินให้ชินดีกว่านะ
ที่ว่าเธอเอาอะไรบางอย่างให้เธอนะ
ฮะ เอาอะไรให้ที่ไหนยังไงอ่ะ เอ้ยที่เธอ
ค้นหาดูสิ
ฉันน่ะ
นั่นแย่มากโดโรธี ครั้งก่อนเธอก็เอาหนอนใส่หลังจ้านะแย่มาก ครั้งหน้าฉันจะเอาน้ำแข็งใส่หลังเธอคอยดูดิ อ้าวพูดเองนะ
ดีดี
เอ้
ชื่อโรเวลเนี่ย
ย
ออกมาอยู่ข้างนอกนะแบบว่าไม่นั้นต้องแบบว่าให้เลยเวลากินข้าวก่อนเขาค่อยจะมากิน
ไม่ฉันอยู่ข้างล่างไงไม่เห็นชื่อว่าอะไร
อีกแล้ว ใช่
ทำไมเธอ
เอเซียเป็นอะไร
โอ๊ยเธอ
อะไร
เอาลูกอมแมลงสาบยัดปากฉันไม่ได้เธอ
โห โดโรธีทำไมทำอย่างนั้น
ฉันไม่เห็นเจออะไรเลย
ใช่ ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจออะไรเลยนะ
แม่อยากกินต่อใช่ไหมเดี๋ยวฉันเอาให้เดี๋ยวอยู่ในมือ
ใครนะใครนะที่มาบอกเราเมื่อกี้เนี่ยใครอะ
อะไรคือลูกแมลงสาบ
โรเซอร์ไม่ใช่เหรอ
แล้วยูจินไปไหนอะ เราเห็นยูจินหรือเปล่า
ไม่เห็นน่ะเลย ก็กินน้ำผลไม้ได้ไหม
แล้วอะไรคือลูกอมแมลงสาบเหรอพวกนาย
เออคือลูกอมแมลงสาบไง
ฉันว่านายต้องลองไปลองขอกับโดโรธีนะ
ขอ ดูทีลองชิมดูสิ
ดูจากชื่อแล้วไม่น่าจะน่ากินเท่าไหร่ฉันไม่เอาแล้วกัน
น่ากิน น่ากินไปนะ
มันโดดหนีฉันก่อน
สวัสดีครับศาสตราจารย์
มันทีนี้